ไปแล้วครับ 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 โดนไปแล้วครับ น้ำไปแล้ว ลอยอ่องล่องไปแล้ว No save No save เจอของ มาแล้วมาแล้วไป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 แล้ว ไปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ตามแล้วครับ กลับที่เดิม จอนอบโดนอะไรครับเนี่ย โดนอะไร อียะ ไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เหยียบแล้ววันนั้นเหยื่อใหญ่เล็กปากใหญ่มันไม่เอา
กลับมากลางบ่อเหมือนเดิมแล้ว
ขนาดเบอร์อันปากเบอร์สามมันยัง พวกเอา
มันมุ่งหน้ามานี่แล้ว ถอยหลังนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ทุกท่านหน่อย นี่ละนี่ละนี่ละดอกนี้ละครับ อวยเป็นอีก มึงนี่แหละครับ โหดแน่
อันนี้เซยเนาะ
อันนี้เสยครับ อย่างวะ บ่ง่ายเลยเนี่ย
<laughs> ออมบอแล้ว
เออ ฉลาดแน่ครับ ถอยบ่ถอยหลังบ่
นี่ยังระบาดนี่
คือกัน
โดนกันครับอันนั้นก็โดนครับ เสียนอบก็โดนของแล้ว
ขาดเลย
ยังไง
เอาแน่เอาแน่
ขาดครับ
เอาขอไว้ อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดจะเพิ่งหลุดต่อแล้วต่อแล้วหลุดซะ หลุดซะ ว้านเคยเห็นบ่มันตอนนี้ทั้งหลอกทั้งหลิว
มาแล้วครับมาแล้ว เอ้า
ทั้งหลอกทั้งหลิว ที่ใจงงมีเงียง คักแท้
ตัวมียังตัวมียังผมรุด
แม่นบ่ครับ
รุดเลยนะ
โอ้ย เมื่อยอยู่แล้วนี่
ตัวมียังผมรุด
ขนาดคนยังเมื่อยเว้ย หลุดหลุด
รู้ป่ะครับ
บ่ครับปล่อยให้มันหลุดยังบ่หลุดจักเทื่อ
<laughs>
สร้างมัน หลุดผู้เดียวได้บัดนี้ โอ้ยสบายหน่อย ทำท่า
ลอยสบายลอย
สบายหน่อยครับสบายสบายจริง เบิดแต่ละมึง
เมื่อเที่ยงนี่ดอก
อืม บ่ต้องมาอันนี้ คือเฮ็ดคือเฮ็ดของ หน่อยๆก็พาจนเมื่อยออกบ่
<laughs>
มันสิพออีกเด้อ สวายสวายเขา